เขาเรียกรถมาแล้วนะคะถ่ายรูป
ออกได้ออกได้ออกได้
ออกได้
มาแล้ว เข้าเข้าโอเค อ่ะรีบเข้าเลย เดี๋ยวไม่ได้ หนึ่งสองสาม โอเครีบออกเลย
ออกเลยค่ะ
เข้าเลย
แม่เข้าเลยค่ะแม่
ใครใครเข้าเลยนะคะ เดี๋ยวไม่ทัน หนึ่งสองสามโอเคออกเลยค่ะ หนึ่งสองสาม โอเครีบเลยค่ะได้เลยค่ะ เอ๊ะไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์
ดูหน้าดูหน้า
เข้าเลยค่ะ ป้านก โอเคออกค่ะ หนึ่งสองสาม โอเค ออกเลยค่ะ
อะไรครับเนี่ย
อาแม่หนึ่งสองสาม โอเคสวัสดีค่ะ ตุ้ม โอเคเรียบร้อยค่ะ
ถ้าอันอยู่นะอาจจะต้องมีเรื่องแซวแม่พาน้ำปลาไปนอนหน่อยเลย ดูชุดดิ
นอนอยู่
เป็นแฟชั่นไม่รู้จักกัน
หนึ่งสองสาม
นานๆจะเข้าเฟรม
ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลย ขอน้ำ
แม่หายไหมคะแม่หายยังคะ โอเค ผัดกันเข้าไปลูก สองสาม ไปเข้าไป
พี่พี่เข้าไปเลย
สองหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ พูดแล้ว
พอแล้วจะมาทุกงานเลยไม่ทาลิป
อ่ะพี่วิอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เดี๋ยวแป๊บนึงเขาถ่ายรูปแป๊บนึง
ตามคนละกล้องเรื่อง
รถน้องมาแล้วนะคะ น้องจะไปแล้วค่ะน้องไปแล้วนะคะ
กล้องนะคะเป็นกล้องนะคะ เอาวิดีโอใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
มาแล้วแม่เดี๋ยว
ได้แล้วนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอให้ทำงานอย่างมีความสุข ไปเอฟซีกลับไปอีก ขอให้ทำวันเท่า
โอ้เกิดละ เกิดละนะของคุณนะนะครับเฮ้ย
พี่ตุ้มจับกบเอากบให้แล้วยัง
กลับเลย
เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยหัวเข่าขาดเลยนะ เนี่ยเนี่ย
เอาของของออกก่อน
พี่ตุ้มพี่ตุ้มร้องน่าสงสารมากนะ
กระเป๋ากระเป๋าเจอกันครับเจอกันครับ สวัสดีครับเจอกันนะครับ
งานนะคะ
อ้าวโบวี่ โบวี่มาด้วยเลยจ้า มาสองคนนะ มาสองคนเนาะคิดทอดขอนแก่นเลยมาบ่อย
โอ้ใช่
คิดทอดมาพยักหน้าคิดทอดคิดทอด มีเปล่าเพลงคิดทอดหรือเนี่ย ไม่มี คิดทอดทุกคน เอาดมยาดมนะ อันนี้แหละก็เดี๋ยวจะได้กินคนแก่ยาดมเนี่ย จริงจังมากเลย แม่ผมไปด้วยพี่บอกไม่ได้ห้ามขึ้น
ไม่พี่เขาบอกจริงจังมาก
ไม่ได้
คุณพ่อช่วยฉันด้วย
ตอนนี้เรากำลังขนของเดี๋ยวอันขึ้นบน เดี๋ยวอันหิวข้าวเปล่ากินข้าวยังหิวแล้วใช่ไหม วันนี้ร้องกี่เพลง
โบดูแลไม่ดีเหรอลูกเหรอหิวข้าว
อุ้ย สิบเอ็ดเพลง
ก็อัดอยู่
โอ้
ได้อย่าพลาดพิงคนอื่น
ไปแล้ว
ไปไปรถเรามาแล้ว
รถเรามาแล้วเราไม่สน
ตามขึ้นรถแล้ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถเราเหมือนกันค่ะ รถนี้
ไปกับเราไปกับ
นี่แดนเซอร์
ใกล้เคียงไปแล้ว
ไปกับเอกนะคะกลับก็ ไปด้วยกันก็ได้
รถ
เออว่าไปกับเราก็ได้
เดี๋ยวนี้ไปกับเราได้
เขากลัวไปเลยไม่ต้องรอ
เดี๋ยวพี่นี้ไปกับเราก็ได้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายลูก บ๊ายบายครับเจอกันที่งานนะคะ
เน่เน่เน่ ไปเด็กๆเด็กๆขึ้นรถ นี่ไปไปขึ้นรถด้วยกันมา
แม่ร้านคุณ